เลยงมุกอ่ะเฮ้ยาย็นลบอะไรของน้าอะเฮ้ยนั่งอะไรของน้าเนี่ยเฮ้ยมาแปะนั่งดีนั่งดีเฮ้ยอยู่กูไอ้แป้นใจเย็นไว้เพื่อนเป็นอะไรมึงเป็นอะไร แกมันแค่ีกูไปพูดอะกัมันวะมันบอกว่าเอาดิ้งกูไปแล้วแกบอกไปไใช่เรื่องไหมล่ะเรื่องว่ามเื่อไมล่ะไอ้บอลไ้มฟังรู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องดูเรื่องเข้าใจเพื่อนโอ้โหนี่ มันบอกว่าแฟนมาน่ะอยากกินไอติมเนสเล่คิคแคทแล้วแกไปหาซื้อทุกเซเว่นอะขายดีเน้อยหมดทุกที่อ่ะนี่แล้วมีหนุ่มมาซื้อให้แฟนมันโอ้โอกหักพ่อเลยมันพูดสั้นๆมึงแปลซะยาวเลยใจไปแล่ะก็ับแกก็มืนกันไงยอดสุกพวยไปก็เป็นที่ง่ายวะคนก็หยิบมาให้หยิบมาให้ก็หยิบใบก็เห็นไม่ละซื้อมาให้เดี๋ยวเขาแฝงเขาแฝงกูแฝงแฝงกูโอเคขอโทษเข้าใจเข้าใจเฮ้ยเดี๋ยวกูจะจ่ายเพื่อน คนโดนเทอ่ะไม่มีใครโอเคหรอกมึงถึงกับมอบคำคมให้กำลังใจมาเลยเนี่ยเพราะไกลมากแต่ว่าคนเราอะนะต้องกินอาหารให้ถูกหลักแม่อหักตากายต้องแข็งแรงเฮ้ยเพื่อนเจ็บปวดกับคำาเวลาแต่ย่าบูสทากับเขาวลาเฮ้ยกูซื้อโอ้โหกูโดนใจโอ้ยคิยังไงอะมึงใจกูพูดหรือมึงจะมาเจาะมูกันเนี่ยแล้วเล่นแลวเล่นเนี่ยเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้ากวงพักก่อนดีกว่า แล้วกินไอศครีมเล่ยๆคิดแคสเย็นๆให้ใจได้พักสักหน่อยดีกว่านี่เขาใช้ซองกระดาษรักโลกกันแล้วนะโ oh my gosh ไอศครีมอะไรวะเน,นี่ย <c oughs> ชอ็อกโกแลตเต็มๆคำว้าวว้าวเฟอร์กรอบเนื้อไอศครีมเวเฟอร์ด้านในหอมน,นุ่มละมุนล,ลิ้นเพียงสัมผัสแค่คำแรกก็รู้สึก ไอศครีมเลยวะเนี่ยไอศครีมเนสเล่คิดแคทนี่มันไอศครีมที่แฟนกูอยากกินใช่ไหมวะใช่กินออกแล้วมันให้แฟนกูหนึ่งแท่งเออกูให้แฟนกูสิบแท่งไปเลยใช่เป็นกูจะล้างแคให้แฟนกูเพราะกูรักแฟนกูบวกไปซะแล้ว ทั้งคนทั้งไอติบแต่ไม่เป็นไรเออกูกักว้อีกสองแท่งนี่สิวะเวลาพักที่ดีที่สุดของพวกเราดังคำสุภาษิตที่ว่าคิดจะพักคิดถึงคิดแคสอีกคำหนึ่งด้วยไอสกีเนสเ้่คิดแคสอร่อย